แน่แน่ แน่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  อัพหนืดหรืออัพแข่งดีนะไป
แต่อะ ตักเวล3อะไล่ตบแม่งเลย
ปะละปะละ
เวล3ไล่ตบหมดอะ
เฮ้ย ไปไหน ไปไหน
เฮีย เอาเวล3ไล่ตบไอ้เฮีย
นี่
ได้
เก็บแมงหมด
เสียแล้วน่ะ เดินยาวๆไปไม่ต้องกลัวเฮียอะไรต้นไม้6ต้นอ่ะไอ้สัส
ยาวไป <laughs> ยาวๆไป
ตัวเนี้ยโหดสุดแล้วไม่อยากจะจับ
ไปเลี้ยงคีไว้
กูกดพลาดไปตีแล้วต้อง
เฮ้ยนกกู โอ้
เอาคืนไหม
โอ้ไม่ต้องรัก ไล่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 
Let's go.
เจ้า เฮ้ย
Into the breach.
ว้า
จก
ฮะ
ปักของมันด้วยดิ
เออ
ตบได้สบายเลยด้วยซับอะไรอย่างเงี้ย แต่ปักมันดีได้ไม่ใช่เหรอ
ปักหนีได้ เฮ้ยยิงนกกูแก้ว
ชอบไอ้สัสชอบ
ชอบชอบชอบไอ้สัส ไปกูโดนแล้ว
I thought as much. Let the world end now. It matters not to me.
อยู่แล้วปะ
มี skill หนึ่งแป๊บนึง5 4 3 2 1ไปเลยไปเลย เฮ้ยไม่ทัน มีแค่นั้นแหละ อืม
Into the breach.
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ว้า เช <laughs> อยู่ในป่าอ่ะขอโทษโอ้
ไม่กัดวะ
คงคิดว่าแบบตายแน่อะไรเงี้ย โอ้โอ้โห
ครับ
โอ้โห โอ้โห สไนยิงใกล้จังเลยยิงใกล้ มากมาก
แต่คีฟฟาร์มบ้างดิโจ๊ก
โอ้โหกูเพียบเดินหาน่าจะเยอะอยู่มั้ง มีพวกแย่งไปแล้วมั้งเนี่ยเฮีย โอ้โห มันไม่เก็บว่ะ เฮ้ยดู แม่ง คิตตันไม่เด้นมันหัวโล้นนี่ว่ะ
เนี่ยจักของไว้นะ
สวยเออ เออ โอ้ ไปไม่มีวาไปนะ เออเฮ้ยโอ้โห
อืม
เลือดมันน้อย
จะไม่มีทวาไอ้สัตว์เอ้ย
นี่จังหวะนี้
ก็ซูมดิวะ ซูมวะ
โอ้ สวย โอ้ โดนใบอย่างนาน กลับหมด ดักครับ กูดัก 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 โอ้โห ถือว่าเป็นการเสียสละที่ไม่เสียเปล่า โอ้โห เอา เอา เอา
เหี้ยทำไมกูตบไปเข้าวะ
มัน BKB มัน BKB แล้วก็มันเลือดน้อยด้วย เฮ้ย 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 เอาจริง เอาจริง แข็งก่อน ติด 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 ติด
เย้ย
โอ้
โอ้ย
เหตุเกิดจากความเหงา ไม่น่าไปซ่าเลย โอ้สไนยิงสู้อ่ะ เอาดิ เอาดิ ปาก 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 เอา ไม่ทันดูเลย
ของไม่มีสู้ซะหน่อย
อยู่
ไอ
นี่มันยูทูบเบอร์ใหญ่นี่หว่า
ใช่แล้ว นี่มันช่องทูทูเบอร์ใหญ่ครับผม
มันยูทูบ
เดี๋ยวอะ
ใช่
ไปกับไม้
มันมี ไม่ ไปกับไม้เกมมั้ย
เอาไม้ไม่ไปไง
ไป ไม่ไปไปก็เกมนี้
ตีใครวะเนี่ย
เอ้าแล้วมึงไปร้านมีใครไปมั่งอ่ะ
อือ ฮุกเดม แข็ง นี่แน่ แตกเลยนะ คอยดูว่าแตก อุ้ยเจ็บ โอ้ เอา อึบ อึบ โอ้โห ยังจะลากกูไปด้วย ออกสโมกมาไม่ได้ใช้กูอะ กดสักหน่อย ช่วยเพื่อนดีกว่า สวย ต้องทำอะไรเลยกูอะ
ตีนั่นยังน่ะ
โอ้โห คลิปอย่างไกล
แล้วคือมันก็ไม่ดันคลิปกันเนาะ
ไม่ดันสดพอ ใครเขาดันคีปกันวะ ปล่อยดิฟคีปดันโอ้เอาแล้วเอาแล้วปับปับปับ อุ้ย ใส่ยิงไงนะเอ้ยใส่ skill ไงนะ เท่ เฮ้ยเฮ้ยลืมดูตัว
ก็ใจฉันก็
โดนแล้วหนึ่ง เอาไม่ เกือบไปแล้ว มาแล้ว ขอตีทีนึงนี่แน่ ขอทีนึงไม่โดน บาแรกแล้วโว้ย เออ
จบเลยดีกว่า
เนาะ จะได้เล่นตามใหม่ แข็งแน
เย้
่ โอ้ น้ำแข็งเป็นไงล่ะพายุไต้ฝุ่น เออ
อะไรแบบ
แอะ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 
อะไรแบบ